สวัสดีค่ะ อาจารย์อัญชิรยาจันทรปิฎก อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ วันนี้อาจารย์จะเป็นตัวแทนพาทุกๆคนมาทำความรู้จักกับมุมมองใหม่ๆของคณะรัฐศาสตร์ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ในปัจจุบันมีคณะรัฐศาสตร์ที่จัดการเรียนการสอนทั้งในระดับปริญญาตรี โท และเอกจำนวนมากมายหลากหลายมหาวิทยาลัย และแน่นอนว่าแต่ละแห่งก็ย่อมมีจุดแข็งที่แตกต่างกันออกไป แล้วอะไรที่เป็นจุดแข็งที่จะทำให้คุณอยากมาเรียนที่นี่ มาดู ห้า เหตุผลที่จะเป็นคำตอบว่าทำไมคุณถึงจะต้องเลือกเรียนคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ อยากให้คุณลองแวะเข้ามาดูบรรยากาศภายในมหาวิทยาลัย เพราะนี่เป็นเหตุผลแรก สภาพแวดล้อมดีย่อมส่งผลต่อประสิทธิภาพการเรียนรู้ อาคารเรียนที่ตั้งอยู่บนเนินเขาทำให้คุณสามารถสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้โดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศา จนได้รับการขนานนามว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีภูมิทัศน์ที่สวยที่สุดในภาคอีสาน แน่นอนว่าคุณคงจะไม่สามารถมีโอกาสที่จะสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติและความเงียบสงบแบบนี้ได้ง่ายๆ สภาพแวดล้อมดีย่อมส่งผลต่อประสิทธิภาพการเรียนรู้ เพราะจะช่วยให้คุณมีสมาธิมุ่งมั่นและจดจ่ออยู่กับการเรียนได้อย่างเต็มที่ ที่นี่เราปรับปรุงห้องเรียนแบบเดิมๆ ไปสู่ห้องเรียนที่มีความทันสมัยครบวงจร และนี่เป็นเหตุผลที่สอง การมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียบพร้อมครบครันเทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยชั้นนำ อุปกรณ์การเรียนที่ครบครัน โต๊ะเก้าอี้ที่นั่งสะดวกสบาย สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เร็ว แรง และเสถียร มีระบบเทคโนโลยีที่ตอบสนองต่อทั้งผู้เรียนและผู้สอน ทำให้สะดวกต่อการจัดการเรียนการสอนทั้งแบบภายในห้องเรียนและแบบออนไลน์ เหตุผลที่สาม คณาจารย์มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์ คุณรู้ไหม คณาจารย์ที่นี่มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์ ไม่แพ้มหาวิทยาลัยชั้นนำ มีตำแหน่งทางวิชาการ มีผลงานทางวิชาการที่เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศ แน่นอนว่าคุณจะได้รับความรู้และประสบการณ์ดีๆ จากคณาจารย์อย่างแน่นอน และที่สำคัญอาจารย์ทุกคนที่นี่ใจดีด้วยนะคะ เหตุผลที่สี่ เรามีหลักสูตรทางด้านสังคมศาสตร์ที่หลากหลายให้คุณได้เลือกเรียน หากคุณเป็นคนที่สนใจศาสตร์ทางด้านสังคม เรามีหลักสูตรหลากหลายสาขาวิชาให้คุณได้เลือก ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์ ที่เน้นวิชาการเมือง การปกครอง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ เน้นศึกษาวิชาว่าด้วยระบบการบริหารงานภาครัฐ และนโยบายสาธารณะ หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานิติศาสตร์ ที่มุ่งเน้นศึกษารายวิชากฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม เรามีห้องปฏิบัติการศาลจำลองที่จะช่วยให้คุณมีความรู้และความเข้าใจในกระบวนการพิจารณาคดี และถ้าหากคุณใฝ่ฝันอยากจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น จะช่วยตอบโจทย์ให้คุณมีความรู้ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตร สิ่งแวดล้อม สวัสดิการชุมชน และการจัดการธุรกิจ ไม่ว่าจะหลักสูตรใดก็มุ่งเน้นการเรียนรู้จริง ประยุกต์ใช้ได้จริง และประสบความสำเร็จในการทำงานจริง โดยมีรุ่นพี่ศิษย์เก่าหลายต่อหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการกระทรวงต่างๆ ข้าราชการท้องถิ่น ปลัดอำเภอ ตำรวจ ทหาร ทนายความ นิติกร นักพัฒนาชุมชน และเจ้าของธุรกิจ เป็นเครื่องการันตี แต่หากคุณต้องการยกระดับคุณวุฒิ พัฒนาความรู้ความเชี่ยวชาญ เรามีหลักสูตรปริญญาโท ที่จะช่วยต่อยอดองค์ความรู้ในด้านการพัฒนาและการบริหารจัดการ ได้แก่หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ และหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนา ซึ่งทั้งสองหลักสูตรก็ยังคงเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจในปัจจุบัน เหตุผลที่ ห้า มีระบบการพัฒนานักศึกษาที่มีประสิทธิภาพ เราให้ความสำคัญกับการช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการเรียน ควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะที่จำเป็น ด้วยการจัดให้มีระบบการให้คำปรึกษาระหว่างอาจารย์และนักศึกษา มีกิจกรรมสอดแทรกการเรียนรู้เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อน รุ่นพี่และรุ่นน้อง มีกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ช่วยให้คุณพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ อาทิ โครงการสหกิจศึกษา การแสดงละครการเมือง การเสวนาการเมือง การแข่งขันตอบปัญหาด้านกฎหมาย และการเรียนรู้ภูมิปัญญาจากชุมชน นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่าง รับรองว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ดีๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพของคุณในอนาคต ทั้งหมดนี้คุณยังไม่ต้องเชื่อ มาดูมาสัมผัส แล้วคุณจะรู้ว่าคุณตัดสินใจไม่ผิด ยินดีต้อนรับสู่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ